เดี๋ยวเราจะไปดูฝูงผีเสื้อกันนะครับ ที่สวนนะครับผม ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา กล้องขยับเขยื้อนหน่อยนะครับ เต็มเลยผีเสื้อ บินเต็มเลยครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่เห็นผีเสื้อสีเหลืองที่เยอะนะครับผม ผีเสื้อที่สวนครับผม นี่ ตากล้องจะพยายามขยับกล้องให้ช้าๆนะครับผม เชื่อไม่ต้องลายตากัน ที่สวนที่ศรีสะเกษครับผม ตรงนี้ก็เต็มเลยครับผม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก พอดีมาตักน้ำรดน้ำมะม่วงครับ ปลูกมะม่วงใหม่ อู้ดู สวยงามมากเลยครับ สวยงามมากจริงๆครับผม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับผม ก็เลยเอามาให้ชมนะครับผม สวยสีเหลืองแบบเล็กๆดีครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ